สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะครับโฟนตุงชี้เป้านะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนครับสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด หากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับ สามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับ ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างหงแดงลิเวอร์พูลไปได้เลยครับ วันนี้พวกเขาจะยกพลบุกไปเยือนอาร์เซนอลนะครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็เริ่มที่จะผลงานกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับสามเกมหลังสุดพวกเขาก็ไม่แพ้กับใครนะครับแล้วก็ฟอร์มโดยรวมอาจจะยังไม่ดีเหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านๆมา แต่พวกเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่แพ้ยากและก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวหลักๆในวันนี้ของลิเวอร์พูลนะครับสามารถลงเล่นกันได้หมดนะครับนำทัพโดยโมซาลาห์นะครับโรเบโตฟิมิโนดาวินนูนเยสครับแดนกลางอย่างเตียโก้นะครับจะจับคู่กับทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันเกมรับนำ เกมรับครับนำทัพโดยทางเฟอร์กิลฟานไดเหมือนเดิมครับวันนี้พวกเขาจะบุกไปเยือนทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับซึ่งถือผลงานช่วงหลังยอดเยี่ยมมากๆสี่เกมหลังสุดทุกรายการครับอาร์เซนอลชนะรวดตัวหลักวันนี้นะครับนำทัพโดยกาเบรียลเชซุสครับกาเบรียลมาตินเนลลี่โอมาตินโอเดกาดนะครับรวมไปถึงนักเตะอย่างบูกาโยซาก้าก็สามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับคู่นี้นะครับถือเป็นเกมที่น่าสูสีและก็น่าสนใจกันเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าไปดูสถิติ head to head หก เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับปรากฏว่าลิเวอร์พูลไม่เสียประตูให้กับอาร์เซนอลเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับสามเกมหลังสุดลิเวอร์พูลบุกมาเยือนที่เอมิเรตส์สเตเดียมลิเวอร์พูลเองก็ถือว่าสามารถชนะได้ทั้งสามเกมนะครับอาร์เซนอลนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มดีมาอย่างนี้นะครับแต่เวลาเจอกับทางลิเวอร์พูลก็มักจะมีปัญหาทุกๆ ครั้งนะครับ ดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็เชื่อว่าทางลิเวอร์พูลนะครับน่าจะบุกมาลุ้นหนึ่งแต้มได้นะครับคู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปดีกว่านะครับ ทีมที่สองในวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับสำหรับทีมอย่างแมนยูนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพิ่งแพ้กับทางแมนซิตี้ไปสามต่อหกแต่เกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็สามารถกลับมาชนะคู่แข่งได้ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ข่าวดีของแมนยูในวันนี้นะครับแมนยูจะได้นักเตะอย่างอองโตนี่มักซิยาลกลับคืนสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าอาจจะฟิตสมบูรณ์และก็พร้อมเป็นตัวจริงในค่ำคืนวันนี้นะครับน่าจะได้เล่นร่วมกับทางนักเตะอย่างมาคัสแรดฟอร์ดรวมไปถึงทางอันโทนี่นะครับส่วนแดนกลางครับอีริกเซนบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็แม็กโทมิเน่นะครับเกมรับนำทัพโดยลิซานโดมาติเนสวันนี้แมนยูจะบุกไปเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับซึ่งถือว่าเอเวอร์ตันนะครับผลงานช่วงหลังนี้ดีมากๆครับหกเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้กับใครเลยนะครับฟอร์มการเล่นก็เริ่มที่กลับมาแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้ผมก็มองว่าทีมอย่างแมนยูนะครับด้วยรูปแบบการเล่นนะครับแล้วก็เกมนี้แมนยูได้นักเตะอย่างอองโตนี่มักซิยาลกลับมานะครับน่าจะเพิ่มมิติในเกมรุกของแมนยูมากยิ่งขึ้นความคมน่าจะมีมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ตัวที่ ดังนั้นเกมนี้นะครับทีเด็ดทีขาดอะไรต่างๆผมเชื่อว่าทางฝั่งแมนยูมีมากกว่านะครับก็เชื่อว่าเกมนี้แมนยูน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มที่กูดิสันพาร์คได้ครับคู่นี้เชียร์แมนยูไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างนาโปลีไปได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเครโมเนเซ่ทีมรองบ๊วยของตารางนะครับสำหรับทีมอย่างนาโปลีนะครับผลงานโดยรวมในการเล่นเจ็ดเกมหลังสุดทุกรายการปรากฏว่าผลงานดีมากๆครับชนะรวดทั้งเจ็ดนัดเลยนะครับวันนี้ตัวหลักๆก็สามารถลงเล่นกันได้หมดแล้วครับคุยซ่าคารัสเคเลียนะครับรวมไปถึงรัสปาโดรีและก็มาเตโอโปลิตาโนจะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างเครโมเนเซ่ซึ่งถือผลงานช่วงหลังกำลังแย่เลยครับแปดเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังแบบนี้นะครับนาโปลีกำลังมั่นใจแบบนี้นักเตะตัวทีเด็ดของทีมนะครับอย่างคุยซ่าคารัสเคเลียนะครับกำลังท็อปฟอร์มแบบนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้นาโปลีน่าจะบุกไปเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับคู่นี้เชียร์นาโปลีไปได้เลยนะเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับให้เชียร์ทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนยูและก็นาโปลีนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ